นะครับ วันนี้ครูจะแบ่งไว้ให้สี่ห้องแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ครูลืม record มาเลยครูจะไม่ย้อนแล้วนะครับครูไปเลยเพราะว่าจะเสียเวลานะครับ ฟังนะลูก สี่กลุ่มครูจะตั้งหัวไว้ให้ นะครับ สิ่งที่เธอจะต้องทำในรูปเมื่อสักครู่นี้ ที่พาดหัวข่าวที่ทิติวรดาอ่าน คือฮาเด็กอายุ14แต่งงาน สิ่งที่เธอไปดู1การสมรส2ผู้เยาว์ ใช่ไหม สมรสได้ไหมการผู้เยาว์สมรสได้ไหมเธอพิมพ์ไปเลยการสมรสนะครับการบรรลุนิติภาวะผู้เยาว์อะไรประมาณนี้ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ครูจะให้เธอทำกิจกรรมกันนะครับภาพนี้หมดกี่โมงลูก 11:30 นนะครับตอนนี้ 11:12 นเราจะออกมาพบกัน 11:25 นนะครับโดยมีหัว นะครับครูจะเรียกชื่อนะครับ 5/1 มีทิติวรดา กลุ่ม1นะครับ แล้วก็เจชื่ออะไรวะธนพงศ์กลุ่ม2นะครับ แล้วก็ ซันมา กลุ่ม3นะครับลูก ซันมาอยู่ไหมลูก ซันมาอยู่ไหม
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ซันมากลุ่ม3นะครับ ครูทำไมครูถึงเลือกคนเหล่านี้ นาตาเซีย อยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
นาตาเซียนะครับ นาตาเซียอยู่กลุ่ม4บุคคลเหล่านี้คือหัวกลุ่มหรือว่าแกนนำกลุ่ม ไม่ใช่ว่าแกนนำจะไปที่แยกดินแดงอันนั้นไม่ใช่นะที่ติวดาไม่ต้องไปนะครับไม่ใช่เรื่องของเรานะครับไม่ต้องไป วันนี้เธอทุกคนจะต้องเป็นนักกฎหมาย เธอจะต้องตีความกฎหมายในรูปที่ครูให้ นะครับกลุ่มที่1หัวหน้ากลุ่มนะที่ครูให้เมื่อสักครู่นี้แกนนำเชิญเข้ากลุ่มได้เลยครูแยกไว้ให้แล้ว4กลุ่ม นะครับหัวหน้าหนีไปก่อนเลยลูก นะครับฟังครูนะ เจไปเลยลูก ครูให้สมาชิก ทั้งหมดเนี่ย4กลุ่ม5คน2กลุ่ม สมาชิกในห้องเราเนี่ย ครูคำนวณไว้แล้ว5คน2กลุ่ม4คน2กลุ่ม ทุกคนเข้าใจนะครับ ดังนั้นสมาชิกที่อยู่ตรงนี้ เธอต้องวิ่งเข้าหากลุ่ม นี่คือการ active ลูก เธอต้องเข้าไปดูถ้ากลุ่มไหนครบ4แล้ว ออกถ้ากลุ่มไหนครบ5แล้วออก เธอต้องหากลุ่มอยู่ให้ครบนะครับ ดังนั้น5คนแค่2กลุ่ม4คนแค่2กลุ่ม แล้วก็พอได้เวลาปุ๊บเธอก็ออกมาบอกการเคลื่อนไหวของครูว่ากลุ่มหนูมีใครบ้าง โอเคนะเชิญเลยครับ move หากลุ่มอยู่เลยลูก
อาจารย์คะ
ครับผมว่า
เออแล้วกลุ่มเสมือนคนไร้ความสามารถนะคะ present ได้อยู่ไหมคะหรือว่าแบบไม่ได้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ลูกอันนี้คืองานใหม่แล้วลูก
ค่ะหนูถามมัน
ธันวาหนูอยู่กลุ่มใครอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวแหลกเห็นไหมไม่มา วิชาของครูเนี่ยถ้าไม่มาคาบหนึ่งก็จะไม่รู้อ้าวหนูไปหากลุ่มใหม่ก่อน กลุ่ม4ยังไม่ครบกลุ่ม4มี3คน
ค่ะ
ครูเห็นอยู่นะว่ากลุ่มไหนมีแล้วบ้างไม่มีบ้างไม่มีบ้างอ่ะ กลุ่ม5นะครับกลุ่ม5 5คน กลุ่ม2 3คน กลุ่ม1 3คน กลุ่ม4 4คนมีครบแล้ว2กลุ่ม นะครับโอเค นะครับเดี๋ยวครูจะเยี่ยมเข้าไปเยี่ยมนะครับ โอเคนะครับสมาชิกเข้าหมดแล้วลงล็อกแล้วกลุ่มหนูเท่ากับว่ามีเพื่อนที่ไม่มาด้วย นะครับเดี๋ยวเพื่อนไม่มาหนูจะดึงใครก็แล้วแต่หนูนะลูกนะครับแต่ไม่ให้เกิน5กับเกิน4นะครับดูกลุ่มอื่นด้วยนะครับว่าหนูกดไปที่ breakout room อ่ะหนูจะเห็นว่าแต่ละกลุ่มมีสมาชิกกี่คนครูเห็นหมดแล้วนะครับตอนนี้กลุ่มหนูนะครับมี3คน เดี๋ยวครูบอกให้นะครับ กลุ่มหนูมี3คนม.5 กลุ่ม3มี4คน กลุ่ม4มี5คนนะครับ2กลุ่มเนี่ยลงล็อก นะครับเท่ากับว่า กลุ่ม2มี3คนนะครับ กับกลุ่มหนู นะครับมี3คน โอเคนะ
ค่ะ
ครับ ใครที่ ใครที่ไม่มาก็แล้วแต่เพื่อนนะจะดึงเข้าก็ได้เชิญครับแบ่งงานการวางแผนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับไป พบครูนะครับ ที่ห้องใหญ่ที่ห้องม.5 นะครับภายในระยะเวลาที่ครูกำหนดไว้แจ้งไว้โอเคนะลูก ครูให้กลับไปกี่โมงลูก ทิติ
ค่ะอาจารย์
ติตานันครูให้กลับไปกี่โมง
11:20อ่ะ
11:20 นะครับอีก2 นาทีวางแผนกันให้ดีนะลูก นักเรียนทำไมลูก เสร็จแล้วเหรอ นักเรียน
อาจารย์ให้ทำอะไรอ่ะ
อ้าว หนูเพิ่งมาเหรอ
ไม่ไม่ไม่หนูเพิ่งออกมาจากกลุ่ม
หนูได้กลุ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้กลุ่มหนูใช่ไหม
อืม
3 คน
ไม่ใช่ค่ะ
หนูต้องกลับไปกลุ่มก่อนไปคุยกับเขาก่อน ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ แม่งหนังสือ เด็กเล็ก
อาจารย์ อาจารย์ให้หาอะไรนะ
หนูหัวหน้ากลุ่มป่ะ หนูแกนนำกลุ่ม
ไม่ใช่ค่ะ
หรือออกมาถามข้อมูลเฉยๆ
ออกมาถามค่ะ
ไม่ออกมาได้แล้วลูกหมดเวลาแล้วนะครับบอกเพื่อนออกมาเลย
โอเค
แจ้งเพื่อนให้ออกมาเลยลูก
โอเคค่ะ
นะครับ ตามเพื่อนเลยลูกคนที่อยู่ทางนี้ตามเพื่อนได้เลย ได้เวลาแล้ว
นะครับ บอกรายชื่อใช่ไหมอาจารย์ หรือเปล่า
ใช่บอกรายชื่อ
ชื่อกลุ่มอ่ะนะกลุ่มผมอะนะ
ชื่อสมาชิกลูก
มีผม
กลุ่มหนึ่งเจอยู่กลุ่มอะไรลูก
กลุ่มสองครับ
เจอยู่กลุ่มสองมี
มี ผม พิรพัฒน์
ครับ ใจเย็นๆลูก ธีรพัฒน์สัมพันธ์ใช่ไหม
ใช่ครับนิติภูมิแล้วก็บาล็อกขาครับ
นิติภูมินิติภูมิ นิติภูมิ บารอกคาร1 2 3 4โอเคไม่เกิน limit โอเคลูก
ครับ
อาจารย์คะ อาจารย์คะ
ครับผมว่า
ของหนูกลุ่มหนึ่งค่ะ
ของหนูกลุ่มหนึ่งมีใครบ้างลูก
มีทิติวรดา สิตานันท์แล้วก็รชดาค่ะ
หนึ่ง อิตานันรอชิดารอชิดา รอชิดาใช่ไหม
ค่ะ
โอเคลูกหนูได้3คนใช่ไหม รวมสมาชิกรวมเธอด้วยมี3คนนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
มันก็จะมีเพื่อนที่ไม่ได้มา หนูก็ต้องดึงเข้าไป
ค่ะ
หนูดึงใครลูก
ค่ะ
อ่ะเอากลุ่มอื่นก่อน กลุ่ม3ลูก ทันมามีใครบ้างลูก กลุ่มหนู
มี ห้าคนค่ะ
จ้ะว่า
มีเจนจิรา
เจนจิรากลุ่ม3ครับผม
แล้วก็อดิศราค่ะ
อริสรากลุ่ม3ครับ
อินฮัมค่ะ
ฮะ
อ่ารัตติยาอุมาค่ะ
รัตติยา อุมากลุ่ม 3แล้วก็ฟาร่าใช่ไหม
แล้วก็ฟารัน ใช่ค่ะแล้วก็หนู
1 2 3 4 5โอเค ต่อครับ กลุ่มที่สี่ลูก
เออ
มาตาเซีย
กลุ่มหนูมีจิรัตธิดาค่ะ
จิรักธิดา
แล้วก็ฟาเซียค่ะ
จิรักธิดากลุ่มสี่ ฟาเซียฟาเซีย
แล้วก็ ซันวาค่ะ
ฟาเซียกลุ่มสี่อันวากลุ่มสี่ ฟังครูนะลูก เพื่อนที่ยังไม่มีกลุ่มนะ นิซา มาตาฮารี นะครับสองคนนะครับต้องดึงเข้ากลุ่มสี่คน กลุ่มสามคนนะลูกกลุ่มที่มีสามคนอ่ะ
เอา นีซาก็ได้ค่ะอาจารย์
หนูอยู่กลุ่มที่
หนึ่งค่ะ
หนึ่งนิซาอยู่กลุ่มหนึ่งนะลูก มาตาฮารีครับ มาตาฮารี หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวครูนับก่อนนะกลุ่มสองมี หนึ่ง สอง สามสี่ กลุ่มสองสี่คน กลุ่มสาม หนึ่งสอง สามสี่คนกลุ่มหนึ่ง กลุ่มสามมีห้าคนใช่ไหมกลุ่มหนึ่งสอง สามสี่ อีกคนหนึ่งลูกกลุ่มที่มีห้าคนต้องมีอีกหนึ่งกลุ่มลูก ใครจะเอา มาตาฮารี กลุ่มที่มีสี่คนน่ะต้องเอาไปอีกหนึ่งคนลูก เงียบเลย เงียบเลยทำไมเงียบกันหมดเลยลูก เจเอาไหม เจ
ผมเหรอไม่อาจารย์ให้ผู้หญิงกับผู้หญิงนะเพราะผู้ชาย <laughs> ผู้ชายเดี๋ยวคุยเรื่องอะไร
โอเคอ่ะ กลุ่มสามมีหนึ่งสอง สามสี่ห้ากลุ่มสามมีห้าแล้ว กลุ่มสองเอาไหมลูก กลุ่มสอง เฮ้ยกลุ่มสองไอ้ธนพงศ์นี่หว่า กลุ่มสามกลุ่มหนึ่ง ว่าไงจิ รัธิดา ทิติวรดาหนึ่ง สองสามสี่ทิติวรดา
ค่ะอาจารย์
รับได้ไหมหรือเอานิซาไปแล้ว
รับอะไรคะ
เพื่อนเราอ่ะมาตารีไม่มีกลุ่ม
ไม่ให้หนูทำอะไรอาจารย์ งั้นอยู่กลุ่มหนูก็ได้ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะอาจารย์
ใจเหมือนทะเลอ่ะ ใจเหมือนทะเลไม่ได้กว้างนะ เธอคิดเอาเหมือนอะไร <laughs> โอเคนะลูก เดี๋ยวครูจะแชร์ทวนอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกัน นะครับแล้วครูก็จะอธิบายนะครับสัปดาห์หน้าเราเก็บกัน5นะครับ แล้วก็สัปดาห์ถัดไปครูก็จะเก็บอีก5อีกเรื่องหนึ่ง นะครับสิ่งที่เธอจะต้องหา1การสมรส ของผู้เยาว์ นะครับ เธอเข้าไปในหมวดของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับเธอเข้าไปดูการสมรสกับครอบครัวนี่ชัดเลย นะครับเธอลองไปสืบค้นดู นะครับวิธีการนำเสนอ เธอก็เหมือนเดิมนี่แหละลูกหนูจะเอาลงใส่ในโน้ตของโทรศัพท์ก็ได้ นะครับหรือจะเอาลง ใส่ใน Word ในโน้ตบุ๊กอะไรของเธอก็ได้ นะครับแล้วเธอก็แบ่งงานกันให้ชัดเจนว่าฉันท่อนที่1ท่อนที่2เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะครับ เอาข้อมูลมาให้เกี่ยวกับรูปภาพนี้นะลูก เข้าใจไหม เข้าใจไหมลูก อย่าไปเอาประมวลกฎหมายอาญามาไม่ใช่นะหนูเรียนกันกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยเรื่องเนี่ยที่หนูเห็นอยู่เนี่ย เด็กอายุ14แต่งงาน แล้วก็มีญาติพี่น้องอยู่ ก็พูดถึง สภาพบุคคล ใช่ไหมการแต่งงาน นะครับหนูไปดูมานะครับ โอเคนะมีใครจะถามอะไรไหมลูก อาจารย์หนูไม่เข้าใจ ทวนคำสั่งหนูทวนคำสั่งใหม่ เร็วๆจะได้ไปทานข้าวกัน ธีรพัฒน์โอเคไหมลูก โอเคนะ ธีรพัฒน์หาข้อมูลอยู่ใช่ป่ะ เจออะไรบ้างลูกอ่ะบอกครูฟังหน่อยลูกบอกให้เพื่อนฟังหน่อย
หมายถึงในเรื่องในรูปภาพใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับเจออะไรบ้างลูก
ก็ อันนี้ในรูปภาพเขา14 ปีใช่ไหมอาจารย์แต่ ตามปะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ คนหนึ่งผม
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
หาไม่เจอ ครับเขาบอกว่าการที่จะสมรสกันได้โดยที่พ่อแม่สองฝ่ายยินยอมนั้นต้องมีอายุ ถึงเกณฑ์คือ15ครับแล้วก็ถ้าจะจดทะเบียนสมรสก็คือ17ครับแล้วก็
เอาคร่าวๆนะลูกคร่าวๆอย่าหมดอย่าหมดเพราะว่าทิติวรดารอเก็บข้อมูลอยู่
ใน ทีนี้ ว่า ประมาณนั้น ครับแล้วก็พ่อแม่ของเด็กอาจจะมีส่วนผิดด้วยครับ
แล้ว
เรื่องการส่งเสริมอะไรประมาณนั้นครับ
แล้วกรณีมีกรณีจำเป็นไหมที่จะต้องทำการสมรสอ่ะ กฎหมายมีบอกไหม
มีกรณีจำเป็นคือการตั้งครรภ์ครับ
นะครับพออย่าเยอะเดี๋ยวทิติวรดาเอาไปหาหมดทิติวรดาได้ข้อมูลบ้างยัง
ได้ค่ะ
ทิติวรดา ได้ประมาณไหนได้ประมาณไหนลูก
สิ เอ่อ เยอะอยู่
เยอะอยู่ประมาณเอาประมาณเอาพอคร่าวๆ ไม่ต้องเอามาหมดตะกร้า ลองชิมดูนิดนึงอ่ะ
อะไรนะคะอาจารย์ให้หนูทำอะไรอะ
ไหนที่ได้อยู่ได้ประมาณไหน
อ๋อ
ขอชิมหน่อยอะไรประมาณนี้
อาจารย์หนูไม่ได้หาอะไรเลยอะ หนูนึกว่าอาจารย์หมายถึงของพีพี
<laughs> เมื่อสักครู่นี้มีเพื่อนเราถามว่าอาจารย์แล้วของสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ ครูก็ถามว่าหนูอยู่กลุ่มไหนหนูยังไม่รู้ ดูเพื่อนด้วยนะลูกว่าเพื่อนเราจะอยู่กลุ่มไหน ถามบ้างยัง มีคนถามบ้างยัง เงียบ ถามเพื่อนบ้างยังลูกคนที่ไม่ได้มาสัปดาห์ที่แล้ว ถามเพื่อนบ้างยังว่าหนูอยู่กลุ่มไหน ธันวา
ค่ะ
ได้กลุ่มยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะ
ก็พูดไปเมื่อกี้อาจารย์
อะไรนะลูก
ก็กลุ่มสี่ไงอาจารย์
ไม่นะงานเก่าอ่ะ
งานเก่า ก็มีกลุ่มแล้ว
งานเก่ามีกลุ่มเอ้ยแล้วใครมาถามครูนะ เมื่อกี้
ไม่หนูถามว่างานเก่าอ่ะ present ได้อยู่ไหมไอ้เสมือนคนไร้ความสามารถอ่ะ
หนูอยู่กลุ่มไหนอะลูก
อยู่กลุ่มสามอ่ะเอ้ย ก็อยู่กลุ่มเสมือนไร้ความสามารถไงอาจารย์
แล้วเมื่อสักครู่นี้ไม่ทันไง ที่บอกว่ายังไม่พร้อมอ่ะ
ใช่
เอาเลยปะล่ะถามเพื่อนดิ เพื่อนมีเรียนต่อเปล่า
เอาเลยก็ได้อาจารย์
เชิญครับแชร์ได้เลย จะได้เก็บคะแนนไปเลยอย่าให้มันมา สุมอยู่
แป๊บนึงนะคะ
แชร์ได้เลยนะครับ ในเรื่องที่เพื่อนกำลังจะ present เนี่ยเราหามาคนละอย่างนะครับดังนั้นข้อมูลเนี่ยเราจะ อย่างกับพีรพัฒน์เนี่ยจะรู้ข้อมูลของกลุ่มตัวเองจะไม่รู้ข้อมูลของกลุ่มเพื่อนดังนั้นขอนักเรียนทุกคนเนี่ยดูข้อมูลนะครับของเพื่อน นะครับแล้ว ถ้าปีหน้าเจอกับครูอีก นะครับถ้าออนไลน์อย่างนี้ นะครับแต่ละกลุ่มจะต้องมีเกมมีกิจกรรมมาให้เพื่อนร่วมเล่นไม่ว่าจะเป็นคาหูเป็นอะไรเงี้ยนะครับเป็นการตั้งคำถาม สั้นๆถามเพื่อนนะครับเหมือนกับ เธอเนี่ยกำลังถ่ายทอดความรู้และอยากให้เพื่อนรู้ โอเคนะลูก อ่ะเชิญครับ แชทมารัวๆเลยนะ
คนเส
เชิญลูก
คนเสมือนไร้ความสามารถคือผู้ที่ศาลได้สั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถตาม ปพปมาตรา32 วรรคหนึ่ง
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ลูกจำไว้เลยนะถ้าขึ้นปพพอย่างนี้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่32วรรค 1ครับผมเชิญครับ
หนึ่งมีกายพิการเช่นหูหนวกตาบอดเป็นใบ้แขนขาดขาขาดอัมพาตเคลื่อนไหวตัวไม่ได้ ซึ่งเป็นมาโดยกำเนิดหรือเกิดขึ้นภายหลังเช่นอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บชราภาพเป็นต้น สองจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบเช่นจิตผิดปกติโรคจิตสมองพิการแต่ยังไม่ถึงขั้นวิกลจริต สาม ประพฤติสุรุ่ยสุร่ายเสเพเป็นอาจิณใช้จ่ายเกิน กว่ารายได้หรือฐานะอยู่เป็นประจำฟุ่มเฟือยโดยไม่มีเหตุผลสมควร ซึ่งทำให้ทรัพย์สมบัติ ร่อยหรอลงไปทุกวันจนในที่สุดก็ต้องหมดตัวสี่ติดสุรายาเมาตลอดเวลาติดฝิ่นเฮโรอีนยาบ้ากัญชายาดองและอื่นๆ
ต่อลูก นักเรียนครับ อ้าว dead air เฉยเลย เพื่อนถามปพพคืออะไรปพพคืออะไรยะ ขออนุญาตอ่านเลยนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา32คนและคน เสมือนในความสามารถ กระทำการให้ครูอ่านให้ใช่ไหมลูกเนี่ย
โดยหนูอ่านเองค่ะ ถ้าคนเสมือนไร้ความสามารถกระทำการไปโดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์มีผลทำให้เป็น โมฆียะแต่ ผู้พิทักษ์ไม่สามารถกระทำการได้ ตามพพมาตรา34ถ้าไม่มีคู่สมรสให้พ่อแม่เป็นผู้พิทักษ์ถ้ามีคู่สมรสให้คู่สมรสเป็นผู้พิทักษ์ ผลของกฎหมาย การเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถจัดให้อยู่ในความดูแลของผู้พิทักษ์ทั้งในเรื่องความเป็นอยู่และนิติกรรม ต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก่อน มิฉะนั้นจะตกเป็นโมฆียะตามปพพมาตรา
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 2831 2832 คู่สมรสบุพการีนะครับ อ่ะหนูเลื่อนเดี๋ยวครูอ่านให้เพื่อความรวดเร็วนะครับ ดูนะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา นะครับ28และ32นะครับคู่สมรสคือบุคคลที่จะร้องขอต่อศาลให้บุคคลนั้นเป็น บุคคลไร้ความสามารถนั่นเองนะครับก็มีบุพการีบิดามารดาทวดรวมถึงบิดามารดาบุญธรรมด้วยนะครับผู้สืบสันดานนะครับอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งขยับผู้ปกครองผู้เยาว์นะครับผู้พิทักษ์ ผู้ที่ปกครองดูแลอยู่ในขณะนั้นเช่นพี่สาว น้องชายเป็นต้นพนักงานอัยการบุตรบุญธรรมฝั่งครูมันจะมีบุตรบุญธรรมกับ พ่อแม่บุญธรรมอยู่ นะครับใครไม่เข้าใจคำว่าบิดามารดา บิดามารดาคือผู้ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรานั่นเองเนี่ยที่อยู่เป็นทุกวันเนี่ยนะครับปู่ย่าตายายอันนี้แน่นอนทวดรวมถึงบิดาที่เป็นบุญธรรม ฟัง กรณีบิดามี มารดามีป๋าหลายคนว่างั้นใช่ไหมทิติวรดา ธรรมะมีแฟนหลายคน คนที่ไม่ได้ เป็นบิดาเราแท้จริงก็คือไม่ใช่สายเลือดเรานะครับนั่นคือบุญธรรมนะลูกที่เขารับเราไว้เป็นบุตรบุญธรรมหรือเราเป็นลูกใครก็ไม่รู้นะครับ ทิติวรดาในลูกใครไม่รู้ไปอยู่บ้านเด็กกำพร้าแล้วเผอิญครูเนี่ย เป็นคนมีตังอยากมีลูกสาวครูก็เลยไปขอจากไปทำเรื่องขอจากบ้านเด็กกำพร้าเนี่ยเอามาเลี้ยงนะครับแล้วก็จดทะเบียนทิติวรดาเป็นบุตรบุญธรรมอันนั้นครูคือบิดาบุญธรรมของเธอ โอเคนะกรณีนี้นะครับ ผู้ปกครองใครไม่เข้าใจมั่งผู้ปกครองนี่ถ้าพูดง่ายๆก็ไอ้วินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยก็เป็นได้ เข้าใจนะ ผู้ปกครองเนี่ยใครก็เป็นได้ นะครับเคยนะสมัยครูเรียนมีเพื่อนไปจ้างมาวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยมาเป็นผู้ปกครองประชุมผู้ปกครองนะเดินเชิญโดนเชิญผู้ปกครองก็ไปจ้างวินมอเตอร์ไซค์มาเป็นผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองเนี่ย นะครับ อายุน้อยกว่าเราไม่ได้ นะครับ ต่อมานะครับ <coughs> ต่อมาผู้สืบสันดานคำเนี่ยมันดูเหมือนหยาบ ผู้สืบสันดานเรานี่แหละ นะครับเราเป็นลูกใครเราคือผู้สืบสันดานของบิดามารดา นะครับ โอเคนะครับ พนักงานอัยการอันนี้กรณีนะครับที่เราเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นเด็กเร่ร่อน นะครับ พนักงานเป็นเด็กเนี่ยเป็นคนเมื่อกี้ที่ครูแชร์ให้ดูอ่ะ ที่เหมือนนักร้องที่มีพวงมาลัยเยอะๆงั้น พนักงานงานอัยการเนี่ยนะครับร้องขอได้นะครับถ้ามีเหตุอันสมควรนะครับแล้วก็บุตรบุญธรรม นะครับขอดูสมาชิกครับ อริสราทิพยอและ ทิพยอและ ทิพวาน ไหนอ่ะ ผลเนี่ยครูให้ พืชพงศ์ ครูให้คะแนนดีๆทุกคนนะครั้งนี้ถือว่าเป็น ครั้งที่ตั้งหลักนะลูก นะครับ แต่ครั้งต่อไปเนี่ย คือต้องเป๊ะกว่านี้แล้วนะครับโอเคครับ stop share ได้เลย ครั้งต่อไปหนูต้องเป๊ะกว่านี้ซันวาอยู่กลุ่มใครลูก
กลุ่มไหนคะกลุ่มใหม่กลุ่มเก่า
กลุ่มเก่าเนี่ยลูก
ก็กลุ่มเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ไงชัวร์นะ หนูใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยใช่เปล่าโอเคหยอกเล่นอ่ะนะครับเปิดกล้องเปิดไมค์ครับดูอาปิดประชุมแล้วสัปดาห์หน้ามาพร้อมกันนะลูก พาสมาชิกเข้ามาให้หมดทุกคนมีส่วนร่วมนะครูมีคะแนนนะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยีให้ด้วยนะครับ ไอ้ที่หนูทำกันมาเนี่ยที่เอามาแชร์ให้ดูเนี่ยครูมีคะแนน เกี่ยวกับเทคโนโลยีให้ด้วยนะครับอย่างกับม.6 อย่างเนี้ยม.6 ก็เรียนกับเราม.6 ทำเป็น PowerPoint มาก็ดีนะครับมีน้องม.3 หรือม.4 มั้งนะถ้าจำไม่ผิดทำใส่ TikTok เลยพูดใน TikTok นะครับจะเป็นกี่คลิปก็แล้วแต่เขานะครับ โอเคนะแล้วแต่เธอนะมีครูมีคะแนนเทคโนโลยีให้ด้วยนะครับ โอเคนะลูก ดูอาปิดประชุมลูกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์